ป๊าดโถทุกคน บรรยากาศอยู่สวนจั่งแม่นสบายตาสบายใจคักเนาะ แนมไปทางใดก็คือเขียวขจี เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผักกำลังใหญ่เนาะ หมากข้าวโพดนี่ก็คือใหญ่ กำลังเป็นดอก เริ่มสิเป็นหมากแล้วเด้ ของป้ารวยนี่ค่ะเนาะ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สาววันสิพาทุกคนเลาะสวน บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ บ่ได้เข้ามามื้อสองมื้อแล้วแม่นจัก มื้อหนึ่ง บ่ได้เข้ามามื้อหนึ่ง อันนี้ก็คือท่วมหัวยื่นมือบ่เห็นแหละเนาะทุกคน บักข้าวโพด เข้ามาช่วงนี้ก็สิงามแน่เนาะ แตกต่างกับช่วงใหม่ๆ ที่เฮาพาเข้ามาก็บ่ค่อยสิเห็นหยัง ตอนนี้แนมไปก็คือผู้ผลผลิตนี่เนาะ เขียวขจีเต็มที่ ป๊าด มื้อนี้คือเฮ็ดงามแท้ ใส่สิ้นหดผักพุ้นน่ะ
จ้า
<laughs> มาแต่ไสคือใส่สิ้น
จ้า อาบน้ำตะเว็นมื้อนี้แล้ว ได้อาบน้ำนะ
ป๊าดโธ่ <laughs> บัดมื้อบ่หนาวพัดอาบไว้แต่เว็นขนาด
จ้า เรื่องของเรื่องก็มาแต่จกเต่าก็เลยอาบมันแล้วซะ
ป๊าด อาบน้ำแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าเข้าสวนมาหดผักอีก
สวนหดผัก
เฮาเชื่อว่าเดี๋ยวค่ำๆ คันลาวฮ้อนลาวก็ต้องอาบใหม่แหละ เพราะว่ามื้อนี้บรรยากาศน่ะบ่ค่อยสิลมปานใดเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งดอกผักกะหล่ำเนาะ ปลูกกินเอง ปีแรกครั้งแรก แม่นเจ้ ตัดโลดเอาไปผัดนำ
เป็นหัวแล้วก็ตัดออกแล้วให้ตัวใหม่ขึ้นเด้
นี่
พอมันถี่แล้ว
นี่ ตัดไปขายจ้า โอ้ย อยู่บ้านสวรรค์น่ะ พี่น้อง ตามตลาดเขาเจ้าขายโลละเท่าใดล่ะ 60 บาท 40 พัน แม่นอีหลี
แม่นบ่
นี่ งามแท้เด้ เอาไปผัดใส่หมูหรือว่าผัดผักกะแซ่บได้ ผัดใส่เห็ดกะแซ่บเนาะ แต่ว่าพวกนี้บ่ทันได้เป็น เบิ่งแหน่เด้อเจ้ ย้านบ้งเข้าคือของอีแม่นั่น เบิ่งแหน่นี่
เป็นดอกอันเป็นอันเม็ดๆๆ นะเนาะ
ดอกซ้ำนี่อ่อนๆ พอดีผัดแซ่บ ออกหวานๆ เด้นี่ค่ะ กินนำบ่ทันก็เก็บไปขายตลาดก็ได้ เพราะว่าซุมื้อนี้บ้านเฮาก็มีตลาดรองรับแล้ว นี่ บ่อยากขายเป็นโลก็ขายเป็นหัวก็ได้เนาะ งาม ทางพี้หลายอยู่ของอีแม่ โลละ 60 บาทเฮ้ย ตอนเฮาซื้อนะ โล 40 พันเด้ สวยงามบ่พี่น้อง อันนี้ข้างบักบวบของบ่าวกีเนาะ หมากบวบเพิ่นนี่เพิ่นปลูกมา 2 ปีแล้ว ปีที่แล้วนี่ก็ปลูก แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นข้างแบบนี้เนาะทุกคน เฮ็ดบ่ทันลาวว่า ปีนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดตะหน่างให้เรียบร้อย โตขึ้นโตบ่ขึ้น บางโตก็ขึ้น แล้วก็เฮาก็ต้องมามัดมันขึ้นนำ เบิ่งแหน่มันกำลังเป็นหมาก บวบหอมเนาะ ปีนี้เฮ็ดแบบอลังการงานสร้าง เฮ็ดแบบว่าเป็นระบบระเบียบหั้นนะเนาะ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นบักข้าวโพดอีพ่อ ปู้ เขียวดำก่ำปี้คักขนาด ปล่อยน้ำเข้า แถวข้างนี่สิเป็นผักกาดซอม มื้อนี้อีแม่หว่าน มันบ่ได้บ่งแล้วมันแบบว่าได้รับสารอาหารบ่ได้เต็มที่ มันก็เลยอันนั้นไปนำ ส่วนบักถั่วนี่ก็คือพี่น้องเอ้ย เก็บไปบ่ได้หลายยกปานใดเนาะ มันก็คือสุดเครือเบิดแหละเด้ ตอนน่ะดกดกนี่ แต่ว่าหมากถั่วหมากแตงนี่บ้านสวรรค์เขาเจ้าถือเด้อพี่น้อง อิหยังก็ตามที่เป็นเครือน่ะถือเบิด บ่ให้เอาไปงานศพเนาะ ถ้าเป็นงานบุญงานแจกน่ะได้อยู่ พอดีว่ามื้อเช้านี่มีเอื้อย FC ลาวอยากซื้อเนาะ หมากถั่วหมากแตง แต่ว่าถ้าเป็นงานศพเขาเจ้าถือบ่ให้เอาไปจ้า เอาแต่แนวที่บ่เป็นเครือ เป็นเส้นคือข้าวปุ้นนี่ก็ยังบ่ได้เด้พี่น้อง งานศพนะ
แต่ว่าแจก
แม่น ถ้าแจกนะได้เบิดเนาะ เบิ่งแหน่หมากพริก อันนี้กำลังงาม อันนี้ข้อยปลูกเอง ถ้าเบิ่งว่ามันสิเผ็ดบ่ เตรียมมาซีมโลดพี่น้อง มันกำลังเป็นดอกเนาะ เผ็ดได้ แต่ว่าบางคนก็บ่เผ็ดได้ แต่เฮานี่เผ็ดออกฮ้อนออกลน เพราะว่าตอนสวรรค์สิเกิดนะพี่น้อง แม่สวรรค์น่ะไปหดหมากพริกแล้วก็เจ็บท้องคลอดลูก
สบายดีพี่น้อง
เกือบแม่นลาวได้อยู่สวนหมากพริก
งัวกินเบิดมัน
โอ้ย สิมาแจ้งข่าวให้ทราบ มื้อนี้มาแต่งานอันบ้านแม่เจี๊ยบเนาะทุกคน อีแม่บอกว่างัวเข้าสวน หมากถั่วป้าลีเบิดเอิดเติดว่าซั่น
มันจะ โอ้ย
ป้าหมากแตงน้อยบ่เนี่ย
เออ
ป๊าด พี่น้อง อันนี้หมากแตงแซงหรือว่า บางคนก็จะเอิ้นว่าหมากแตงขี้ไก่เนาะ โอ้ย พอดีแซ่บเด้นี่ค่ะ
ยำไหม เนี่ย ป้าเก็บไปขายสองเทื่อเลย
นี่พอดีเป็นตากิน กินกับตำนะแซ่บเด้นี่ค่ะ หรือว่ากินกับป่นกับแจ่ว เพราะว่ามันหน่วยบ่ใหญ่ มันหน่วยพอดีกิน
โอ้ย หันมาดกๆ เลย
แต่เสียดายแต่ว่ามันล่มแล้วมันกูดเนาะ
อ้อ
มันสุดเลยเด้
ป้าเก็บสองเทื่อ
สิรีบไปคั้นส้มหรือรีบไปขายนี่ป้า
โอ้ย ก็รีบไปคั้นส้มเลยเนาะนี่นั่นนะ <laughs> ปลูกผักมันก็บ่ไหวแล้ว
ผักบัวพี่น้องงามงาม นี่ผักบัว เบิ่งในผักกาดผักอิหยังก็มันเริ่มสุดแล้วเด้นี่นะ มันเป็นดอกไปแล้ว หอม หอมก็กินบ่ทัน เป็นดอกเบิด เบิ่งติขาวขยาอยู่
ตัวก้นตัวหวานเนาะ
อันนี้มันก็แก่เบิดแล้ว
มีแต่เอาแนวแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ผักชีนี่ก็เริ่มแก่แล้วเด้นี่ค่ะ นี่ นี่ผักชี อยากแต่ก้อยกุ้ง ป๊าด เดี๋ยวสิหันมาให้เบิ่ง มื้อนั้นยังกินบ่อิ่มอยู่ก้อยกุ้ง สิไปสอนใหม่อยู่พี่น้อง เบิ่งข้างหมากถั่วป้าลีงามบ่งาม มื้อก่อนถ้าผู้ใดเห็นเนาะ คลิปเก่าสาววันสิยังเห็นบ่ กำลังเป็นหมาก เฮ็ดฮั้วดีปานนี้ ทุกคนสิบอกว่างัวมันคือยังเข้าได้ ป๊าด หลอนแกกแสกปะ ดีแต่อีพ่ออยู่ในตูบ งัวกะงัวสาวบุญพะนะ อีพ่อนะลาวอยู่ในตูบ พี่น้องได้ยินเสียงมันหมุนค้ำ และแล่นมาทัน คันซั่นหมากข้าวโพดนี่เบิดสวน เบิ่งแหน่มันได้เด็ดไปแล้วสองใบสามใบ นี่ทางเข้านะ คันบ่ไปหาผ้าสแลมมาอ้อมประตูไว้เนาะ ให้มันดำๆ บ่ก็บ่อยากกล้าบูปานใดเด้อพ่อ งัวน่ะเดี๋ยวนี้นะมันฉลาดพี่น้องเอ้ย มันเอาคอซบเข้าแล้วมันก็ซัดออกประตูนะ มันไขเป็น มื้อหน้าสิมาลักถ่ายงัวไขประตูให้เบิ่ง คันบ่เชื่อเนาะ แล้วก็งัวอันเฮาอีก อีคูนที่มันขวงๆ นะ ภาษาบ้านสาววันสิเอิ้นขวงหั้นนะ มันพยศพี่น้อง มันดื้อ สามสี่ฮาวไม้ฮั้วนี่มันเต้นขวมเบิดปานมันสิย้าน เห็นว่าแนวใดซะ ความสามารถของงัว เพราะว่าตกยามแล้งมานะมันก็หิวเนาะ ตามท่งบ่ค่อยสิมีหญ้ากินหั้นเด้ เด้ บ่เห็นบ่ฮอยมันดึงใบมะข้าวโพดนี่ ดึงไปสองใบ คันแม่นว่าผู้เจ้าอยู่เถียงนะลงมาคือสิบ่เหลือหยัง สิได้ฆ่างัวอีกพู้นแหละเนาะ ตอนมันหึนนี่มันอยากฆ่าฮอดงัวพู้นแหละ <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อที่อีพ่อเอาน้ำลงบักข้าวโพดเนาะ ตามท่งมันบ่มีหญ้า แล้วมันเห็นอยู่สวนมันเขียวหั้นนะพี่น้องเนาะ มันก็เลยอยาก มันหมุนฮั้วหมุนสวน เป็นแนวใด ติดให้อยู่บ่นี่นะ หึ ผักทองญี่ปุ่นนี่มาส่องมื้อใดก็ยังส่ำเก่าอยู่ ส่องอีกก็ยังส่ำเก่าอยู่ ทรงติดบ่นี่ หึ ติดให้เห็นหมากเห็นผลนี่กว่า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด็กๆ พี่น้องกำลังใส่ปุ๋ยบักน้ำเต้าของซุมเพิ่นเนาะ ลงมาทางนี้ก่อนดอก ฝุ่นเฮาซื้อมาใส่ ได้ดอกอันนี้ก็เริ่มติดเบิดแหละ ดอกดาวเฮือง สิคั่วทันแต่ดอกดาวเฮืองนี่แหละเนาะ ทุ่งดอกไม้ของเรา แต่แน่แน่แน่ นี่ ກະງາມກະຫຍັງວ່າຊັ້ນ. <laughs> ດອກອັນນີ້ກະຊິບານພໍດອກອັນນີ້ ເປັນກະຈໍດອກເບິດແລ້ວ. ປີນີ້ກະຖືວ່າເປັນບົດຮຽນເນາະ ກະບໍ່ໄດ້ມີອີ່ຫຍັງເສຍຫາຍ ເຮົາເຮັດໄປກະ ປີໜ້າເຮົາກະຊິໄດ້ຮູ້ວ່າເຮັດແບບນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ຖືກ ແລ້ວເຮົາກະຊິໄດ້ປັບປຸງໃໝ່ພີ່ນ້ອງ. ກຳລັງເວົ້າກັນກັບອີ່ພໍ່ວ່າຊິຫາຫຍັງມາປູກອີກຕໍ່ດອກໄມ້ ອັນວ່າຊິເອົາດອກກະຫຼ່ຳມາລົງ ເພາະວ່າໄຮ່ນາມັນວ່າງເດ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ປູກເຕັມເບິດ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກຖົ່ວປີພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງອີ່ແມ່ປູກໄວ້ຕາມຄັນອັນນີ້ ແຕ່ວ່າຍາມແລ້ງນີ້ມັນຊິບໍ່ຂຶ້ນ ຂ້າງມັນກໍຢາກເປັນພຸ່ມຫັ້ນນະ ແລ້ວມັນກໍຊິເປັນໄວກວ່າເຮົາປູກຍາມນາ. ຖ້າເຮົາປູກຍາມນານີ້ ຄັນບໍ່ແມ່ນເດືອນ 12 ບໍ່ໄດ້ກິນອັນນີ້ນະເນາະ. ສ່ວນມາທາງນີ້ກໍຊິເປັນສວນແຕງໂມນ້າສາວເນາະພີ່ນ້ອງ ຂອງສາວອນ. ມື້ກ່ອນຄືວ່າເຫັນເລືອກໝາກໄປນຳແດ່ ເຫັນປິດໝາກໜ້ອຍໝາກອີ່ຫຍັງ. ປີນີ້ລາວກໍເຮັດອີກ ແຕ່ວ່າປູກໄຮ່ນາໜຶ່ງກັບປະມານໄຮ່ນາເຄິ່ງເນາະ. ນີ້ ມັນກໍເຄືອງາມຢູ່ເດ້ ແຕ່ຄືບໍ່ເຫັນໝາກ. ສະແດງວ່າໂຕເປັນກ້ອນຄືຊິບໍ່ແມ່ນແຖວນີ້. ປີທີ່ແລ້ວນີ້ເພິ່ນປູກຫຼາຍແຮງ ແຕ່ວ່າມັນລົ້ມ ມັນຢາກຫຼຸບຢາກຫຍັງນີ້ ບັກໂມນ້ອຍ. ຍາມມື້ເຊົ້າກະເລາະກະສະບາຍຕາເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວນນະ ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກຖົ່ວດິນໜ້າອຳມະລິນ ອອກແດ່ບໍ່ອອກແດ່ ແລ້ວກໍປູກແຕງໂມສັບໃສ່. ສ່ວນໄຮ່ນີ້ອອກຈົນແຜ່ນດິນຢາກພິກ. ອັນແຖວທີ່ໆນະ ສາວວັນມາຊ່ອຍເພິ່ນປູກເນາະ ປູກແລ້ວມັນຄ່ຳມັນມືດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແລ້ວຈັກເທື່ອ ແລ້ວມັນຄືຈັ່ງວ່າສຽບໜ້າສຽບຫຼັງ ແລ້ວສະຫຼຸບວ່າປູກລຳກັນໄປລຳກັນມາ ມັນກໍເລີຍອອກເບິດ. ໂຕນັ້ນນະບໍ່ໄດ້ໃສ່ປູນ ມັນກໍເລີຍອອກດີ. ພີ້ ໄຮ່ນີ້ນະທີ່ໃສ່ປູນອັນນີ້ນະ ອອກແດ່ບໍ່ອອກແດ່. ສ່ວນໄຮ່ນີ້ກໍຊິເປັນຂອງເບົາກີເນາະ ຫຼືວ່າເບົາໝີ. ອັນນີ້ຊິເປັນໝາກນ້ຳເຕົ້າພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ເດັກໆກຳລັງພາກັນໃສ່ປຸຍຢູ່. ຂອງຊຸມເພິ່ນທີ່ເພິ່ນດູແລແບບເຕັມໂຕນະ ກໍຊິມີໝາກນ້ຳເຕົ້າ ແລ້ວກໍຊິມີດອກໄມ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ອ້າວ ຕົວນີ້ຄືບໍ່ໃສ່?
<laughs> ພໍບໍ່ລະເຮີ້ຍ ອັນນີ້ເຮົາປຸຍນະ. ແລ້ວ
ເອົາໃນນີ້ເດ້ຊະ.
ຫັ້ນແລ້ວຂ້ອຍຖາມວ່າຫ້າມອັນ มันสิพออยู่บ่ ซุมเพิ่นว่า ข้อยบ่ได้ย่างมาส่องเบิ่งว่าซุมเจ้าปลูกหลายหรือน้อยส่ำใด ใส่ปุ๋ยแล้วก็หดน้ำพี่น้อง ป๊าด ปีนี้ปลูก อันนี้ที่ใหม่นี่ก็สิมีหมากน้ำเต้าแล้วก็ดอกกะหล่ำเนาะ ที่แนวเฮาบ่เคยปลูกหั้นนะ ต่อไปก็เป็นหมากข้าวโพด แต่ซอนบ่ฮู้ของไผ <laughs> อ้ายสบายสองเทื่อแล้ว ข่อยบ่ทันลา เจ้าอย่าเพิ่มไล่ข่อย
ตอนนี้บ่สบายดีแล้ว เปลี่ยนแล้ว ดอลลี่เลยเดี๋ยว
ไปแล้วไอ้มอน
เป็นดอลลี่เหมือนเราแล้ว
เป็นโรคความจำสั้น
ใส่ไป
อ้าว ตัวนี้คือบ่ทันบ่ขุด ตัวถ่าย
เอ้า
เดี๋ยวเขาคือบอกแต่กูลงมา
เออ อย่าไปเริ่มใหม่
ไปแล้วไปเรื่อยๆ
อันนั้นไปสุดแล้วก็กลับขึ้นแล้วก็กลับลงมา
อย่ากลับได้ ไปเรื่อยๆ ได้ เจ็บขา
จักหน่อยก็งามขึ้นเลยอีหล่ะ
เอ้า กลิ่นอีหยังซะวะ เอ้า กลิ่นมันมาแต่ไสวะ
แล้วกูจะไปรู้
มันกำลังเริ่มเป็นดอกเลยอันนี้แล้ว
กินพูดบ่ดิค่อยปานใด
เอ้า กูได้กินได้ไสวะ
แถวนี้มันก็เขียวพี่น้อง แต่ว่าดีที่ด้านทางฝั่งข้างทางนี่มันมีฮั้วเนาะ แล้วก็ทางลุ่มนะใส่ลวดไฟฟ้า เสียบไฟไว้ คันซั่นงัวมันบุแล้วนี่ค่ะ
โอ้ย กินถูกเป็นจังไงนะ โอ้ย ตายตาย
ผู้ใดเด้จูดหาเนาะ หืม ผู้ใดมาจูดหา
จูดหางคือหยัง
จูดหางไง
อ๋อ
ว่าแล้วกลิ่นธูป
เขาเรียกกระตู้
ตายแล้วผู้ใดมาจูดหาง
แนมเข้าไปทางในนี่ ป๊าดโธ่ เขียวคักอีหลี กะสมงัวมันหมุนอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วสิไปตีบานเด้อพี่น้องเนาะ จังหวะ คันบ่ดูก็บ่หด มันก็เริ่มติดแล้ว คันเฮาบ่อยากหดยามมื้อแลง เฮาก็หดยามมื้อเช้าแล้วก็แล้วได้ เพราะว่าตอนนี้มันติด แต่กี้นะเฮาหดเช้าหดแลง แต่ว่ามื้อวานนี่ตอนค่ำซุมเจ้าก็หดแล้ววะ มื้อนี้มันก็บ่เหี่ยวปานใด ก็หดมื้ออื่นเช้าก็ได้
อ้าว
อันนี้ละพี่น้องชีวิตเนาะ แต่ละมื้อก็อยู่แต่กับฮั้วกับสวน ถ้ามื้อใดมีงานก็ไปงาน บ้านเฮามันก็ส่ำนี่แหละเนาะ นอกจากเฮ็ดนาแล้วก็รองลงมาก็คือเฮ็ดสวนเนาะ หาขุดกบขุดเขียดส่ำนั่นแหละพี่น้อง อันนั้นน่ะสิเป็นของป้าแพงทางลุ่มน่ะ หมากถั่วดิน มื้อหน้าจั่งสิพาลงท่งไปเบิ่งน้ำสางเด้อเนาะ บ่อนอำมาลาโดดมันแห้งเบิดแล้วยังว่าซั่น
<laughs>
เอาช่วงเกี่ยวข้าวหั้นเด้ เขาเจ้าอยากเห็น ตั้งแต่แล้วข้าวนี่ก็คือท่งไฮ่ท่งนานะ เฮาบ่ได้พาลงไปเบิ่งเลยพี่น้อง มันสิเป็นแบบนี้เลยเด้
คือสวดออกมา
นี่ มันแห้งแล้ง ต้นกระเดาก็คือกำลังป่ง อันนี้ต้นกระเดาเด้นี่ แต่ว่ากล้องสวรรค์นะ เวลาซูมนะมันสิบ่ได้งามเนาะ เพิ่มอันนี้มาก็คือ อันนี้เพื่อนบ้านใหม่ เขาเจ้ากำลังยกเสาไว้เนาะ เอาดินเข้า ปีหน้าก็มุงหลังคาแล้วก็เฮ็ดมั้ง หรือว่าตกแล้งนี่แหละ สวรรค์ก็บ่ฮู้เนาะ ปีใหม่เราก็ทำอะไรใหม่ๆ อิหยังที่บ่เคยเฮ็ดก็ให้เฮ็ดซะ ฮะ <laughs> ไอ้มอนว่าปีใหม่ก็ยังบ่มีแฟนคือเก่า โถ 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 <laughs> อยากมีล่ะบ่
โสดไปอยู่นี่นะ มีคนมาใส่เงินนำ
เออ เฮายังบ่อยากมีคนมาใส่เงินนำ เจ้าก็ต้องหาคนเฒ่าๆ ที่เขาหาเงินเก่งแหละ <laughs> จั่งไปใส่เงินนำเขา ว่าไปพี่น้อง เว้าหลิ้นเด้อนี่ค่ะ อันนี้ต้องสเปคน้องทำ เพิ่นเว้าไว้แล้ว เพิ่นน่ะสิเอาเมียเฒ่าที่สมบัติหลายนะคะ น้องทำ <laughs> ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย อย่าคือต้นหยังสักอย่างเนาะ จะคล้ายๆ ต้นหมากแตงอยู่ปากน้ำเต้า โอเคแหละทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือเลาะสวน สวรรค์สิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอให้ทุกคนเบิ่งโฆษณาให้สวรรค์แหน่เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ บักหำสำบายสามเทื่อเลย
สบายดีแน่